Senate Podcast รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว
สวัสดีครับผมนายแพทย์พลเดช ปิ่นประทีปนะครับผมเป็นกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับในฐานะหนึ่งเนี่ยผมเป็นโฆษกของกรรมาธิการแต่ขณะเดียวกันผมก็เป็นประธานอนุกรรมาธิการการมีส่วนร่วมของประชาชนเรื่องที่อยากจะพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ฟังนะครับในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งซึ่งมันเป็นภารกิจที่เกี่ยวข้องกับกรรมาธิการชุดของผมนะครับในฐานะของวุฒิสภาว่าเราคิดยังไงและเราทำอะไรบ้างนะครับก็จะเรียนอย่างนี้ครับว่าตั้งแต่เรามีกรรมาธิการชุดนี้ขึ้นมาแล้วก็ตั้งอนุกรรมาธิการชุดที่การมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยที่ผมเป็นประธานเนี่ยนะครับเราก็ศึกษากันดูว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนในการปฏิรูปการเมืองนั้นเนี่ยตามแผนปฏิรูปประเทศด้านการเมืองเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้าง เราก็วิเคราะห์กันว่าสถานการณ์ปัญหาของการเมืองไทยในขณะนี้อยู่ที่เรื่องใดเราก็สรุปได้สั้นๆว่าหนึ่งการเมืองไทยในขณะนี้เนี่ยเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยแรงที่สุดแล้วการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยเป็นการทุจริตการเลือกตั้งซึ่งเป็นต้นทานของการทุจริตการบริหารราชการแผ่นดินแล้วก็การทุจริตงบประมาณต่อมาเพราะว่าต้องมีการคืนทุนนี้ปัญหาเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยมันกระจายไปจนกระทั่งทุกหย่อมหญ้าแล้วก็ทุกรอบของการเลือกตั้งเนี่ยมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงที่เรียกว่าไต่บันไดความรุนแรงปัญหานี่มากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมีคนคาดว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะแรงที่สุดอันนี้เป็นประเด็นนะครับเรื่องที่สองเนี่ยปัญหาของการเมืองไทยเนี่ยอีกอันหนึ่งเนี่ยคือความแตกแยกทางแนวคิดแนวทางนโยบายแบ่งเป็นขั้วเป็นฝ่ายซึ่งการแบ่งเป็นขั้วเป็นฝ่ายนั้นเนี่ยก็ทำให้ถ้าหากว่าเป็นขั้วเป็นฝ่ายที่ทำงานอย่างสร้างสรรค์รู้ว่าเรื่องใดเนี่ยเป็นเรื่องที่แยกเป็นฝ่ายไม่ได้แต่ต้องอยู่ฝ่ายเดียวคือฝ่ายประเทศไทยเป็นประเด็นเรียกว่าระเบียบวาระแห่งชาติอะไรแบบนี้นะครับตรงนี้เนี่ยต้องไม่มีฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแต่มันต้องเป็นฝ่ายเดียวคือฝ่ายประเทศไทยฝ่ายประชาชนคนไทยอันนี้บ้านเมืองเราไม่เป็นมีคนพยายามที่จะทำเรื่องนี้เนี่ยแต่ไม่เคยสำเร็จนี่ก็เป็นประเด็นปัญหาที่สองแล้วก็การแตกแยกอันนี้เนี่ยรุนแรงขึ้นเนี่ยต่อเนื่องกันมาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยน่าจะสองทศวรรษแล้วคือยี่สิบปีตั้งแต่สี่ สี่ สี่ห้า สี่หก เป็นต้นมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยการเป็นสีเป็นฝ่ายแบบนั้นแล้วก็ตั้งป้อมเอาชนะค้านกันแบบนี้เนี่ยคำถามคือประชาชนได้อะไรประเทศชาติเนี่ยเสียอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นคำถามใหญ่อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของคุณภาพของ voter คือประชาชนในแผนปฏิรูปประเทศด้านการเมืองนั้นเนี่ยเขาต้องการที่จะมีเป้าหมายในการที่จะเปลี่ยนประชาชนเนี่ยให้เป็นพลเมืองพลเมืองหมายความว่าเป็นประชาชนที่มีสำนึกส่วนรวมมากกว่าสำนึกประโยชน์ส่วนตัวระยะสั้นๆตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราสมมติฐานคือถ้าหากว่าประชาชนคนไทยเนี่ยมีความเป็นพลเมืองมากขึ้น voter หรือคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยก็จะไปลงคะแนนด้วยดุลพินิจที่ไม่ขึ้นกับอามิสสินจ้างก็ยังมีคนบอกว่าคุณภาพของสสของผู้แทนประชาชนเนี่ยเป็นอย่างไรก็ให้ดูคุณภาพของประชาชนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เสียดแทงใจในฐานะประชาชนเหมือนกันนะครับแต่ว่าประชาชนเองก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ยมันก็มีส่วนจริงดังนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่สามเรื่องใหญ่ๆที่เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นกรรมาธิการชุดของเราโดยเฉพาะอนุกรรมาธิการชุดที่ผมดูแลจึงเสนอว่าเราน่าจะต้องทำการรณรงค์ส่งเสริมเรื่องของการเมืองในเชิงศีลธรรมเราเรียกกันเป็นชื่อง่ายๆว่าการเมืองวิถีใหม่ก็เลียนแบบเอาจาก Social New Normal ตอนที่เราโควิดนะฮะว่ามันต้องเปลี่ยนวิถีคือวิถีเก่าไม่ได้มันเอาตัวไม่รอดการเมืองก็เหมือนกันถ้าเป็นวิถีเก่าเนี่ยแบบเดิมเนี่ยบ้านเมืองก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราเรียกหาการเมืองวิถีใหม่ทีนี้การเมืองวิถีใหม่ของเรานั้นเนี่ยเราหมายถึงอะไร รวมๆแล้วเนี่ยก็คือการเมืองในเชิงศีลธรรมการเมืองในเชิงคุณธรรมจริยธรรมคนที่มาทำงานการเมืองนั้นเนี่ยควรจะเป็นคนที่มีจิตอาสาจิตสาธารณะเอาประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งเอาการอยู่ร่วมกันและการอยู่รอดร่วมกันของประชาชนคนเล็กคนน้อยและก็ประเทศชาติเป็นที่ตั้งไม่มาทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวอันนี้คือการเมืองในวิถีใหม่แล้วคนที่จะมาทำงานการเมืองนั้นเนี่ยควรจะต้องมาเพื่อให้มาเพื่อให้คือเป็นผู้ที่จะมาเสียสละต้องมีความพร้อมก่อนต้องมีความแข็งแรงก่อนถึงจะมาเป็นผู้ขันอาสารับใช้ประชาชนได้อย่างเต็มที่แต่ถ้าคุณยังไม่แข็งแรงตัวคุณเองก็ไม่แข็งแรงแล้วก็หิวโหยมาเนี่ยเพื่อจะเอามาเพื่อจะกอบโกยอันนี้ไม่ควรจะเป็นในเชิงอุดมคติไม่ควรจะมาเป็นผู้แทนทีนี้ก็แล้วจะทำอย่างไรการเมืองแบบนี้เนี่ยเราก็วิเคราะห์กันว่ามันยากนะเพราะว่าดูกระแส น้ำมันเชี่ยวเหลือเกินน้ำมันเชี่ยวไปในทางที่เน่ามากขึ้นเรื่อยๆแย่ย่ำแย่ลงไปการใช้เงินจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆการทุจริตเนี่ยกินเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็มากขึ้นเรื่อยๆคนเนี่ยไม่มีสัจจะวาจาขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยในสภาเนี่ยไม่ใช่สภาของสุภาพบุรุษสุภาพสตรีสุภาพชนแต่มันเป็นวาจาที่ใช้ในการที่จะทำลายล้างบั่นทอนกันอันเนี้ยไม่สร้างสรรค์แล้วก็ไม่ใช่วัฒนธรรมที่ดีแต่เราก็รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราจะกำลังจะทำนั้นเนี่ยมันในเชิงอุดมคติเนี่ยคงไม่มีใครต่อต้านหรอกแต่ว่าในเชิงที่จะให้เชื่อเนี่ยไม่ค่อยมีใครเชื่อหรอกว่าเราจะทำได้ดังนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงแต่ว่าในการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะถึงเนี่ยเราก็มาประเมินเราก็เห็นร่วมกันแบบนี้แหละครับตั้งคำถามว่าแล้วภาคประชาชนเนี่ยที่มีเครือข่ายอยู่ทั่วประเทศเนี่ยนะฮะทุกจังหวัดจริงๆแล้วเนี่ยไปถึงอำเภอไปถึงตำบลไปถึงหมู่บ้านไปถึงองค์กรชุมชนตรงนี้เนี่ยคำถามว่าแล้วเราจะมีส่วนร่วมทำอะไรได้บ้างเราจะกล้าที่จะก้าวออกมาเพื่อนำพาสังคมไหมจะแสดงตัวที่จะนำพาสังคมไหมคิดกันอยู่นานแต่ในที่สุดตัดสินใจว่าอย่ากันนั้นเลยเราขอเป็นปลาที่ว่ายทวนน้ำคือเรารู้ว่ามันยากมันเหนื่อยแต่ว่ามันมีศักดิ์ศรีมันมีความท้าทายมันมีเกียรติภูมิเพราะฉะนั้นเราจะขอเป็นปลาที่ว่ายทวนน้ำในการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในคราวนี้โดยเราจะขับเคลื่อนกันอย่างนี้ครับว่าอันนี้ก็ผมเล่าสู่ท่านฟังท่านก็ไม่จำเป็นจะต้องเชื่อหรอกนะครับแต่ว่าเราทำจริงครับแต่จะทำสำเร็จไหมเนี่ยพวกเราเองก็ไม่เคยคาดหวังสูงนะครับแต่มันต้องทำถ้าเราไม่ว่ายทวนน้ำในครั้งนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีคนกล้าที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนเราขอเป็นคนกลุ่มแรกๆกันแล้วกันเราจะทำอะไรนะครับหนึ่งในการเลือกตั้งหกหกเนี่ยคราวนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยมีโครงการที่จะรณรงค์รณรงค์เลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รณรงค์เพื่อให้ประชาชนเนี่ยรู้จักและจดจำสิ่งที่เรียกว่าการเมืองวิถีใหม่ในเชิงที่มันเป็นขบวนการขับเคลื่อนของภาคประชาชนไม่ใช่ตัวบุคคลแต่มันเป็นขบวนการแล้วขบวนการอันนี้เนี่ยขึ้นมาจากฐานข้างล่างฐานข้างล่างเนี่ยก็คือทุกจังหวัดทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยเราจะเคลื่อนขึ้นมาจากฐานข้างล่างแล้วไม่ใช่ที่จังหวัดมันลงไปถึงระดับองค์กรชุมชนชุมชนตำบลอำเภอเท่าที่เราจะมีเครือข่ายอยู่เราจะส่งสัญญาณแบบนี้แล้วเราจะเคลื่อนไปแบบหน้ากระดานพร้อมๆกันส่วนพ่อแม่พี่น้องประชาชนและสังคมทั่วไปเนี่ยขอให้ท่านสังเกตดูแล้วกันว่าขบวนนี้เนี่ยมันปรากฏตัวอยู่ในพื้นที่ของท่านตรงไหนอย่างไร แล้วก็ฝากเอาใจเชียร์ไอ้พวกที่ว่ายทวนน้ำบ้าง ประการที่สองเนี่ยเราเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่เนี่ยมันจะเป็นการส่งสัญญาณให้กับคนที่รักชาติบ้านเมือง ในประเทศเราเนี่ยมีคนรักชาติบ้านเมืองเนี่ยเยอะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่กล้าออกหน้า แต่เราจะเป็นกลุ่มแรกๆที่จะส่งสัญญาณว่ามา ถ้าใครพร้อมมาเดินตามกันมา แล้วพวกเราเนี่ยไม่ใช่คนจำนวนน้อย เราเนี่ยเป็นคนส่วนใหญ่ แต่ส่วนใหญ่เราเป็นพลังเงียบ วันนี้เนี่ยจะส่งสัญญาณให้เกิดกำลังใจว่ามีคนว่ายทวนน้ำแล้วนะ ถ้าพร้อมก็มา เรื่องที่สามเนี่ยในกระบวนการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเราอยากเอาหลักการของการเมืองวิถีใหม่เนี่ยไปวัดไปตรวจดูว่า มันมีพรรคการเมือง หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ พรรคที่เข้าสู่สนามเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมีพรรคการเมืองไหนบ้างที่เข้าข่ายน่าจะเป็นพรรคการเมืองในวิถีใหม่ แล้วเราก็จะส่งสัญญาณว่าเออช่วยกันสนับสนุน ทีนี้เราจะดูว่าพรรคไหนที่จริงใจหรือว่ามีแนวทางการเมืองวิถีใหม่ เราจะดูอยู่ สองสาม อย่าง อย่างที่หนึ่งจะดูนโยบายของพรรค ดูนโยบายของพรรค ถ้าพรรคการเมืองนั้นเนี่ยมีนโยบายลดแลกแจกแถมประชานิยม อันนี้คงไม่ค่อยเข้าข่าย ไม่ได้ว่าอะไรนะ คุณก็ขายไปเถอะ เราไม่ได้คัดค้านไม่ได้อะไร แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยเชียร์นะ ก็ ก็แล้วแต่นะครับ สอง ตรงกันข้ามกัน พรรคการเมืองไหนเนี่ยมุ่งแก้ปัญหาความยากจนแบบยั่งยืนตาม เอส ดี จี ของสหประชาชาตินะครับ ในข้อที่หนึ่งเนี่ยแก้ปัญหาความยากจน แล้วอย่างยั่งยืนด้วย เราดูว่าพรรคการเมืองคุณมีนโยบายอะไรที่จะเข้าข่ายว่าแก้ปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืน อันที่สามเนี่ยเราจะดูว่าพรรคการเมืองนั้นเนี่ยมีนโยบายในการปฏิรูปการเมืองหรือเปล่า แล้วมีการแสดงออกหรือมีจุดยืน วาทกรรม หรือการปฏิบัติการอะไรที่เชื่อได้ว่าพรรคนี้จะนำพาการปฏิรูปการเมืองอย่างจริงจัง ผมถือว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลแผน ห้า ปีแรกเนี่ยการพัฒนาการเมืองเนี่ยไปได้น้อย เพราะนั้นผมหวังว่าพรรคการเมืองที่จะเข้ามาในรุ่นถัดไปเนี่ยนะฮะน่าจะจับเรื่องนี้แล้วก็นำไปสู่การปฏิรูปการเมือง ปฏิรูปการเมืองเพื่อแก้ปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน การเมืองที่ไม่สุจริต แล้วก็การทะเลาะเบาะแว้งกัน ทำงานการเมืองแบบไม่สร้างสรรค์ การใช้ fake news หรือการใช้วาทกรรมที่ทำลายล้างกันแบบนั้นฮะ ไม่สร้างสรรค์แบบนี้ อันนี้ก็ไม่เข้าข่ายที่เป็นพรรคการเมืองที่จะเป็นพรรคการเมืองในวิถีใหม่ ขณะนี้เราก็กลั่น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 ดูพูดหลักการอย่างเงี้ย แต่ในที่สุดปฏิบัติและปฏิบัติอย่างไร เรากรองมาเนี่ยเหลือจำนวนหนึ่งแต่เราจำนวนหนึ่งเนี่ยเราไม่ตัดสินใจหรอก เราไม่ได้ชี้เป็นชี้ตายแต่เราจะโยนอันนี้เนี่ยไปให้เครือข่ายตัดสินใจกันเอาเองพิจารณากันเอาเองประชาชนน่ะในฐานะประชาชนมีความสำคัญแต่ท่านเนี่ยจะให้ความสำคัญกับบทบาทของตัวเองเนี่ยแบบระยะสั้นหรือระยะยาว ถ้าระยะสั้นก็คือคุณก็โหวตโหวตไปไม่ต้องไปคิดอะไรมากใครให้ผลประโยชน์ก็โหวตให้เขาอะไรแบบนั้นแต่ถ้าหากว่าคุณคิดประโยชน์ของประเทศชาติและตัวท่านเองตัวคุณเองด้วยนะครับในระยะยาวแล้วเนี่ยต้องโหวตในเชิงยุทธศาสตร์การโหวตเชิงยุทธศาสตร์นั้นหมายความว่าถ้าคุณรักใครชอบใครที่จะเป็นสสเขตเนี่ยคุณเลือกไปเถอะแต่ขอได้ไหมไอ้ตรงปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยขอให้เลือกพรรคการเมืองที่เข้าข่ายแบบที่ผมว่าเนี่ย <laughs> ช่วยพิจารณาหน่อยสิเราไม่มีใครชี้ได้หรอกผมเชื่อท่านเองเนี่ยรู้ท่านเองรู้ว่าควรจะเลือกพรรคไหน เราอาจจะชอบคนนี้เราเลือกไป แต่พรรคเนี่ย เราก็เลือกน่าจะใช้ดุลพินิจใช้สติใช้ปัญญาในการเลือกเลือกบัตรใบนี้เนี่ยต้องเป็นบัตรที่เลือกเพื่อปฏิรูปประเทศโดยเฉพาะปฏิรูปด้านการเมืองสิ่งที่อยากจะฝากสุดท้ายจริงๆก็คือว่าขณะนี้เนี่ยปัญหาบ้านเมืองเรารู้กันทุกคนปัญหาการเมืองเรารู้กันทุกคนการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยพวกเราก็คาดการณ์กันได้ทุกคนว่าจะออกมาแบบไหนขณะนี้มีประชาชนเนี่ยส่วนหนึ่งอย่างน้อยก็การนำพาของอนุกรรมาธิการการมีส่วนร่วมของวุฒิสภาเนี่ยบุกหน้าไปก่อนกล้าออกนำดังนั้นเนี่ยประชาชนที่เดินตามนั้นไม่น้อยผมจะเรียนว่าไม่น้อยนะครับเดี๋ยวท่านก็ดูแต่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยแค่ไหนเราไม่รู้ก็ไปลุ้นเอานะครับทีนี้สำหรับพวกหน่วยงานราชการหน่วยงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรอิสระที่เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยผมอยากจะเรียกร้องว่าต้องตรวจสอบบทบาทตั้งแต่ท่านเกิดองค์กรนี้ขึ้นมาแล้วก็ท่านเข้าใจบทได้แค่ไหนแล้วตีบทแตกหรือไม่ทำไมการปฏิรูปการเมืองเนี่ยรอบที่หนึ่งเนี่ยยิ่งทำไม่ทำให้การเมืองดีขึ้นกลับจะแย่ลงแล้วจากวันนี้เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควรจะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่พลิกกลับดังนั้นผมจึงขอเรียกร้องให้โดยเฉพาะหน่วยงานที่เป็นองค์กรอิสระรวมทั้งหน่วยราชการด้วยนะครับขอให้พิจารณาตรงนี้ดีๆแล้วก็ก้าวเท้าออกมาไสช้างออกมาภาคประชาชนเนี่ยไปรออยู่ข้างหน้าแล้วครับ